สวัสดีครับ มาพบกับเหลิมท่าบ่ออีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูว่าเหลิมท่าบ่อทำอะไรครับ ตอนนี้ครับกำลังก่อไฟครับ นี่ครับผมกำลังก่อไฟ ก่อไฟ จะย่างครับ ตอนนี้อยู่อู่แท็กซี่ครับ ยังไม่เข้าบ้านอันนี้ต้องปิดผ้าปิดจมูกไว้ครับ กันโควิดวันนี้คอนเทนต์ของเหลิมท่าบ่อคือเสียงไก่ขันนะครับ นี่เรามาดูครับว่าเรามีเมนูอะไรนี่ครับเมนูเราวันนี้ก่อไฟครับก่อไฟครับคือเปิดไฟแบบดูครับตอนนี้มืดหน่อยครับโอ้เราเพราะตอนนี้มันเรามันเช้าตรู่อยู่ครับ นี่ครับพ่อใหญ่ขุนครับมาแล้วครับพ่อใหญ่ขุนครับพ่อใหญ่ขุนแห่งบ้านกกอกครับพ่อใหญ่ขุน
อารมณ์อย่างไรเขา
เอ่อ พ่อใหญ่ขุนบ้านกกอกครับกำลังคั้นหมูครับดูนะครับว่าพ่อใหญ่ขุนบ้านกกอกจะทำอะไรครับ
เอาให้เอาเรื่องยังย่าง
ย่างครับเอาไฟลงแล้วครับเอาน้ำกระติกออกก่อนครับย่างเอาลงไปย่างไป
โอ้ไฟแห้งบ่
ดูครับ บอบอลงกันเลยลงกันเลย
มันจะไหม้
ไม่ค่อยเอาท่านออก
มันเข้า มันเข้าพริกเข้าเกลือไปล่ะ
อืมดูครับ
การย่างมาสิ
ให้เพื่อคนที่ย่างย่างเนื้อหมูครับฝีมือการหมักพ่อใหญ่คนกกอกครับนะครับหน้าตาพ่อใหญ่คนกกอก
สูตรหมักนี่ก็สูตร สูตรหมักนี่ก็สุดยอดเลยสิ
หมักให้สุดยอดครับหมักหมูครับใส่เกลือเนี่ยครับ <laughs> ไม่ต้องใส่อะไรมากมายใส่เกลืออย่างเดียวเออ
ใส่เกลือน้ำจิ้มสูตรน้ำเค็มมาดิ
เรามาดูที่น้ำพริกพ่อใหญ่คนครับนี่ครับน้ำพริกนี่ครับน้ำพริกครับพ่อใหญ่คนบ้านกกอกนะครับผม
เอาอันนี้
ผมเหลิมท่าบ่อนะครับ แล้วอย่าลืมติดตาม กับกด subscribe กดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับ คอนเทนต์หน้าๆเราเจอกันใหม่นะครับ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยไม่มีคนค่อยติดตามนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ